สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้ Siam Channel จะมาให้ข้อมูลใหม่นะครับใครที่มีเหรียญ1บาทรุ่นนี้ปีนี้นะครับมาดูดีๆนะครับมีบางเหรียญนั้นมีแบบหายากด้วยในปีเดียวกันนะครับแล้วก็ Siam Channel ก็ยินดีที่จะประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆด้วยนะครับแนะนำนะครับเหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญพระเศียรตรงนะครับแต่ว่านะครับเราจะมาบอกกับเพื่อนๆว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับใครไม่ต้องการเก็บก็นะครับเอามาขายให้ Siam Channel ได้เลยนะครับก่อนที่จะดูเหรียญปีที่เราพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับขอแนะนำเพื่อนๆนิดหนึ่งนะครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายชัดเจนว่าเหรียญแบบไหนที่เรารับซื้อนั่นเองครับยืนยันไม่ใช่พระเศียรตรงในปีนี้นะครับก่อนอื่นครับขอแนะนำเพื่อนๆนิดนึงครับในส่วนของเพื่อนๆนักสะสมนะครับ ใครที่มีเหรียญนะครับ5บาทรุ่นนี้นะครับรีบเก็บเลยนะครับเพื่อนๆครับรีบเก็บเลยถ้าไม่เก็บนะครับผมซื้อเหรียญละ 1,000 บาทนะครับเนื่องจากว่านะครับเรานะครับได้นะครับสอบถามไปที่กลุ่มนักสะสมนะครับปรากฏว่าเหรียญนี้หายากและมีราคาแพงครับ Siam Channel นั้นนะครับขอประกันราคาให้เหรียญละ 1,000 บาทเลยนะครับถ้าเกิดว่าท่านต้องการขายนะครับเหรียญนี้นะครับมาดูข้อมูลของเหรียญ5บาทที่ผมจะพูดถึงนิดนึงนะครับก่อนที่จะดูเหรียญ1บาทปี 2536 นะครับมาดูข้อมูลของเหรียญนี้ครับเหรียญนี้ยืนยันว่าเป็นเหรียญปีเดียวกันนะครับเพื่อนๆ เป็นปีเดียวกันนะฮะสองเหรียญนี้เป็นปีเดียวกันแต่ว่านะครับฝั่งซ้ายนี่จะขายได้ นะครับจะขายได้นะครับในราคาเหรียญละ 1,000 สภาพที่สวยใหม่ๆนะครับเรารับซื้อในขณะนี้เพราะเราเชื่อว่าภายภาคหน้าราคาแรงแน่นอนนะครับนี่คือราคารับเข้านะครับรับออกนั้นต้องแพงกว่าแน่นอนครับมาดูในส่วนของเหรียญที่ผมพูดถึงครับเหรียญ2เหรียญนี้ปีเดียวกันนะครับเหรียญ5บาทด้านหน้าเนี่ยนะฮะจะเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9แบบนี้ครับสังเกตดูนะครับนะฮะนี่ฮะแบบนี้ครับมีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชเหมือนกันนะครับแต่ว่าต่างกันตรงที่นะครับพระบรมรูปของพระองค์ท่านคือเป็นรุ่นใหม่และก็รุ่นเก่านะครับแบบนี้เป็นปีอะไรครับที่ผมจะพูดถึงแล้วก็แนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆครับลองสังเกตดูนะครับเหรียญที่อยู่ในมือของท่านนะครับ ถ้ามีเนี่ยยินดีรับซื้อเลยนะครับเหรียญละ 1,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสังเกตดูให้ดีนะครับเหรียญ2เหรียญเนี่ยนะครับเป็นปีเดียวกันแต่ว่ามีการนะครับผลิต2บล็อกนะครับคือบล็อกฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นบล็อกที่เป็นปัจจุบันคือปี 2551 นะครับแล้วก็บล็อกที่อยู่ฝั่งขวาเนี่ยเป็นบล็อกรุ่นเก่านะครับที่ผลิตมาก่อนหน้านั้นนะฮะ2เหรียญนี่ขบวนการผลิตนี่แตกต่างกันนะครับมีทั้งน้อยและมากแบบไหนน่าสะสมแบบไหนมีราคาเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับเขาเรียกว่านะครับเป็นแบบบางนะครับในกลุ่มนักสะสมขบวนการผลิตของปี 2551 นี่นะครับที่ด้านหลังเป็นวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามแบบนี้นะครับคือมีขบวนการผลิตนั้นอยู่ที่ 6,200,000 25,000 เหรียญครับเหรียญรุ่นนี้น่าเก็บสะสมนะครับเพราะว่าผลิตไม่เยอะนะฮะเป็นปีสุดท้ายของพระเศียรใหญ่ด้วยนะครับคือปี51นะครับแล้วก็นี่ก็เป็นปี สุดท้ายเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นพระเศียรเล็กนะครับ2เหรียญนี้ปีเดียวกันแต่มีข้อแตกต่างก็คือนะครับมีขนาดหนากับขนาดบางและก็การผลิตน้อยกับผลิตมากและก็พระเศียรเล็กกับพระเศียรใหญ่ครับแต่เหรียญนี้ครับที่ผมจะพูดถึงให้เพื่อนๆเก็บคือปีนี้ฮะ ปีนี้นะครับ 6,225,000 เหรียญไม่เยอะนะครับแต่ว่าเหรียญนี้ทำไมมีราคาแพงครับเพื่อนๆครับทำไม Siam Channel จะซื้อกับเพื่อนๆนะครับเหรียญละ 1,000 บาทหากเป็นสภาพใหม่ๆนะครับนะฮะประกันราคาให้ 1,000 นะฮะยินดีรับซื้อนะครับแบบไม่อั้นนะฮะจำไว้นะครับแบบไม่อั้นนี่คือปี 2551 ที่มีราคาจริงนะครับมาดูครับที่เป็นที่มีราคาจริงแล้วก็นักสะสมเขาค้นหากันนั้นเป็นแบบไหนเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะซูมลงมาใกล้ๆนิดหนึ่ง ที่นักสะสมเขาค้นหากัน และขายได้จริงในกลุ่มนักสะสมที่มีราคาเป็นพันเนี่ยนะฮะ นะครับไม่ใช่ว่านะครับเป็นเหรียญที่เป็นแบบธรรมดาหาง่ายนะครับเพื่อนๆ นะครับนี่คือข้อมูลจริงนะครับที่มีราคาหลักพันเนี่ย Siam Channel ก็กล้าซื้อและก็ซื้อด้วยนะฮะ 1,000 นี่คือเป็นแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูเหรียญของท่านหน่อยนะครับนี่ฮะ เป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านจะเป็นขวางแบบนี้หรือตรงขึ้นไปทางเดียวกันนะครับด้านหน้ากับด้านหลังตรงขึ้นถึงจะมีราคาสูงถึงหลักพัน นะครับนะฮะขนาดขวางอย่างนี้ยัง 1,000 นะถ้าตรงขึ้นเลยเนี่ย 2,000 ได้ครับนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยและเป็นปีสุดท้ายด้วยนะฮะของนะฮะพระพักตร์ เล็กนะฮะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพระพักตร์ใหญ่เป็นปีแรกของพระพักตร์ใหญ่ นะครับนี่ฮะ นะครับนี่ฮะเห็นไหมครับจะเป็นขวางแบบนี้ครับที่นักสะสมเขาเล่นหากันแล้วก็ซื้อขายกันจริงนะครับถ้ามีแบบนี้นะครับผมซื้อเหรียญละ 1,000 นะฮะ ที่เป็นพระเศียรเล็กนะครับขอไปครับที่เป็นนะครับพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับเป็นแบบบางนะฮะที่เป็นขวางแบบนี้นะครับสภาพสวยๆ UNC ครับ 1,000 บาท Siam Channel ซื้อให้นะครับไม่ใช่พระเศียรเล็กแบบนี้นะครับเป็นพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับยินดีซื้อให้นะฮะในส่วนของเหรียญที่มีราคาจริงนะครับจึงอยากจะฝากไปถึงเพื่อนๆนักสะสมนะครับเดี๋ยวนะครับไปเข้าใจว่าเป็นเหรียญนะครับในเรื่องของเหรียญธรรมดาและมีราคาไม่ใช่นะครับเป็นพระเศียรขวางกับพระเศียรตรงนะครับมาดูข้อมูลของเหรียญนี้ครับเหรียญที่ผมจะพูดในคลิปนี้ ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่นะครับสอบถามไปเลยว่านะครับ หายากไหมเหรียญแบบนี้นะครับต้องบอกว่ายืนยันได้เลยว่าเป็นเหรียญที่หายากนะครับ เหรียญ1บาทเนี่ยนะฮะฟังให้ดีนะครับเหรียญ1บาทด้านหน้าเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยนะฮะภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นี่ครับ นะครับด้านหลังเป็นปีอะไรทำไมถึงจะบอกว่าหายากนะครับเดี๋ยวเอาข้อมูลไปนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครมีก็จะรับซื้อด้วยนะครับนี่คือเหรียญที่ผมกำลังจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังเพื่อเปรียบเทียบกับเหรียญถัดไปนะครับว่ามีความต่างกันอย่างไรเหรียญ1บาทปี 2536 เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นแบบพระเศียรกลับนี่นะฮะที่ไม่ใช่พระเศียรตรงนะครับขบวนการผลิตอยู่ที่นะครับ235 ล้านนะครับ 623,000 เหรียญ นะครับในเรื่องของเหรียญการผลิตนะฮะ แต่ว่าจะมีเหรียญบางเหรียญนะครับที่เป็นปีเดียวกันเนี่ย ปี 2536 เนี่ย ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากคือเหรียญนี้ฮะเดี๋ยวดูนะครับ คือเหรียญนี้ครับ คือเหรียญฝั่งซ้ายนี่นะฮะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับนี่ครับ จะมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันเป็นเหมือนรูปไข่นะฮะ นะครับที่นักสะสมเขาเล่นหากันนะครับปี 2536 นะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้นะฮะเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบนี้ นะฮะแบบนี้เห็นไหมครับจะมีความต่างนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยนะฮะจะเป็นเหมือนรูปวงรีแบบนี้ นะครับพระพักตร์ของพระองค์ท่านเนี่ยจะเป็นพระพักตร์เล็กฮะยาวๆนะครับฝั่งนี้จะเป็นสั้นๆสังเกตดูไหมครับ นะฮะรูปลักษณ์ของเหรียญก็แตกต่างแล้วเหรียญนี้มีขอบไหมมีฮะ เห็นไหมครับ มีขอบเฟืองนะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะ เหรียญนี้มีขอบเฟืองนะครับเห็นไหมฮะนี่ครับแบบที่นักสะสมเขาเล่นหากันแล้วก็หากันก็คือเหรียญนี้เหรียญที่อยู่ในมือผมเนี่ย นะครับนี่ฮะมีขอบเฟืองครับเหรียญนี้เขาบอกว่าหายากเลยนะครับปี 2536 นะครับแล้วก็มีราคาเล่นหากันนะฮะ Siam Channel ก็ยินดีที่จะรับซื้อกับเพื่อนๆนักสะสมนะครับใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับผลิตออกมานะฮะ235,623,000 เหรียญแต่ว่าเหรียญแบบนี้ไม่รู้ว่าผลิตเท่าไหร่นะครับเมื่อปี 2536 เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังนะครับมีช่วงหนึ่งที่เป็นกระแสออกมาเหรียญนี้แหละฮะและทำให้นะครับพ่อค้าประชาชนนั้นบอกว่ามีการเอานำมานับนะฮะมานับแบบนี้นะฮะขออนุญาตนะฮะมีการเอามาจับแบบนี้แล้วทำให้เหรียญนี้บาดมือ นะฮะบาดมือและนับยากนะฮะเก็บยากนับยากจึงหยุดผลิตและดึงกลับคืนว่าอย่างนั้นนะฮะนั่นคือข้อมูลที่เมื่อปี 2536 นะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็คงได้รับข้อมูลนี้อยู่นะครับในปี 2536 นะครับเหรียญแบบนี้น่าเก็บสะสมนะครับไม่ต้องการเก็บสะสมส่งมาขายได้ครับผมรับซื้อนะครับปี 2536 ครับใครที่มีเหรียญนะครับที่เราต้องการในคลิปนี้นะครับสามารถที่จะนะฮะส่งมาประเมินราคากับทางช่องได้นะครับเหรียญครุฑ1บาท2517ยังรับจำนวนมากนะครับติดต่อมานะครับที่ ID นี้ครับ นี่คือ ID ของ Siam Channel มีด้วยกันทั้งหมดนั้น3 ID นะครับอย่าลืมนะฮะด้านล่าง2 LINE แอดนั้นอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้านบนนั้นตอบสดครับสยาม FC ครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์คลิปให้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ